คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
Hello สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับสมายเหมือนเดิมเลยนะ วันนี้เราก็มาเล่นเกมที่ค่าย PGSLOT นะคะเพื่อนนี่เลยนะ เกมใหม่นะคะในโซนของ Ark Me Bet นะเออ ซึ่งสมายนะคะก็ไม่เคยเล่นเลยนะเกมนี้นะ เพราะว่าเขาเพิ่งจะเข้ามาได้ไม่นานเองนะคะ นี่เลยนะสัญลักษณ์ scatter ของเกมนี้นะ จะต้องเข้าตาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งหมด ห้า ตัว ห้า ลีนนั่นเองนะคะเพื่อน ก็เป็นครั้งแรกนะที่มาเล่นเกม Ghost House นะคะ ซึ่งเกมนี้นะก็มีฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ จะมีความน่าสนใจแค่ไหนก็ต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ หมุนไปเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับเกมนี้เนาะ วันนี้เราพกทุนมาเยอะพอสมควรนะคะ อ่ะขอเปิดกติกาสักหน่อยละ นี่นะคะ อัตราการจ่ายเงินรางวัลทั้งหมดนะคะเพื่อน นี่เลยฟีเจอร์ free spin นะคะหนึ่งเอ้ยไม่ใช่หนึ่ง ห้า หก เจ็ดเนาะเอออ่ะปั่นเลยนะคะสำหรับเกมนี้เนาะสมัยคิดว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่เข้ายากเหมือนกันนะ เพราะว่าต้องเข้าทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันก็คือมันยากมากๆเลยนะ ถ้าดวงไม่ดีนะก็อาจจะไม่เข้าก็เป็นไปได้นะคะเพื่อน มาวันนี้เราจะมาใช้สูตรในการกดหยุดนั่นเองนะ เฮ้ย โอ้โห ไม่น่ากดเลยอะนี่นะเพื่อนเข้าห้าลีนห้าตัวนั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ Y ก็อย่างที่เห็นเลยนะ อัตราการจ่ายเงินรางวัลคือคุ้มมากๆเลยนะคะ เพื่อนใครที่อยากจะมาลองเล่นเกม Ghost House ก็สามารถไปเล่นตามกันได้นะคะ เกม Ghost House นะคะ หรือว่าใครอยากให้สมัยเล่นเกมอะไรนะ คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะจ๊ะ โอ้โหพลาดอีกแล้วนะทุกคน เข้ายากอยู่นะ โอ้โห สี่สิบบาท ห้า off อาคายนะคะ เออ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เกมนี้นะ จะปัวปังกะละมังหม้อหรือเปล่านะคะเพื่อนหรือว่ามันจะดอยนะ หรือว่ามันจะเกลือนะคะ นี่ได้มา สี่บาทนะคะ เข้ายากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย scatter เนี่ย เดี๋ยวเราจะลองใช้สูตรกดหยุดในการกดดูนะว่ามันจะสามารถเข้า scatter ได้หรือเปล่านะคะเพื่อน โอ้โห มันหมุนเร็วนะ จ้องไปจ้องมาก็วินหัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเกมเนี้ย มันหมุนแบบหมุนขึ้นนะคะทุกคนไม่ได้หมุนลงนะ มันมีทั้งหมุนขึ้นหมุนลงนะคะ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะคะ มาต้องมาแล้วนะ scatter จะใช้สูตรกดหยุดแล้วนะ โอ้โห โอ้สามบาทนะจ๊ะ มาทำไมสามบาท ใครที่มีทุนน้อยนะ แนะนำให้เล่น bet ต่ำๆไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ หมุนไปเรื่อยๆเลยนะ จนกว่าเราจะได้เข้า scatter นะจ๊ะ โอ้โห big win นะ ดอกนี้ได้มาหนึ่งร้อยบาทเลยนะเพื่อนๆ โอ้โหห้า of a kind ด้วยนะคะ โอ้โห my god เอาแล้วนะ เริ่มแล้วนะ เริ่มจะหัวร้อนแล้วนะคะ scatter ไม่เข้าสักทีนะ เข้าให้หน่อย เข้าให้หน่อยนะ มาบ่อยมากๆเลยนะ มาให้เราลุ้นตลอดเลยนะ scatter โอ้โห มาสุดกดหยุดจะเริ่มมาแล้วนะทุกคนจับตามองไว้ให้ดี นี่ big win หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ โอ้ my god นี่นะปัวปังนะคะ ได้หนังสือนะ กับตัวสัญลักษณ์ Y ของเกมนี้นะคะ ใครที่ไม่รู้นะว่าอัตราการจ่ายเงินรางวัลเป็นยังไงนะ สามารถเปิดที่ขีดแถบสามขีดตรงนี้ดูได้นะคะเพื่อนๆ นี่สุดกดหยุดของเรากำลังจะเริ่มแล้วนะคะทุกคน จับตามองไว้ให้ดีนะ โอ้โห วาย ทำไมไม่เข้าอีกลีนหนึ่งนะ นี่ สิบสอง บาทนะคะ ดอกเมื่อกี้นะ นี่เห็นไหม มาแล้วนะ สูตรกดหยุดของเราใช้ได้ผลตลอดเลยนะคะ เออ มานะ มานะ เอาเรื่องอยู่นะเกมนี้ นี่เกมนี้ก็มีตัวคูณให้ด้วยนะคะทุกคน มันก็จะแบบปรับไปแบบเรื่อยๆเนาะ ดีอยู่นะสำหรับโซนอาร์คมีเบ็ดนะคะ ก็เป็นครั้งแรก ไม่ใช่ครั้งแรกสิ เป็นแบบรอบรอบนานๆกว่าจะมาเล่นแบบค่ายนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเกมใหม่อัปเดตเนาะ เอ้ย ต้องมาแล้วนะ โอ้โห พลาดอีกแล้วนะคะทุกคน ไม่เป็นไรนะ เอาใหม่นะคะ เอาใหม่นะ ห้ารอบสุดท้าย โอ้โห อีกช่องเดียวก็ไม่เข้าให้นะ มา สักหน่อย เข้า เออ เข้าอีก โอ้โห โคตรเด็ดทุกคนได้เข้าแล้วนะ ได้เพิ่มมาเป็นทั้งหมด สิบห้า ฟีเจอร์เกมนะ กับตัวคูณ โอ้โห ดอกนี้ โอ้ my god super mega win นะจ๊ะ แปดร้อยสามสิบ บาทก็มานะ สำหรับคูณ สิบ ของเรานะคะ นี่เอาอีก มาอีกนะ โอ้โห แตกดีมากๆเลยนะคะ นี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สำหรับดอกนี้คูณ สิบเอ็ด นะ มาคูณ สิบสอง นะคะ แป๊ว <laughs> ไปค่ะเพื่อน เกม Ghost House นะคะ น่าสนใจลีทีเดียวนะ แตกแต่ละทีคือจุกนะสำหรับการแตกของเขานะคะ เออ วายมา นี่ big win นะคะ bet แค่สิบบาทเองนะทุกคน ใครที่มีทุนน้อยนะ เล่น bet สิบบาทไปเลยนะคะ รับรองแตกอย่างแน่นอนนะ ถ้าไม่แตกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ จะหมดแล้วนะ ใกล้แล้วนะ โอ้โห คูณสิบแปดแล้วนะ ณ จุดจุดนี้ มา จะได้เข้าอีกไหม scatter รู้สึกว่าเข้ายากนะ แต่เราก็ได้เข้าใน free spin แตกใน free spin นะคะ เออ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเกมนี้จะแตกนะ เพราะว่าเห็นตอนแรกคือมันไม่แบบ ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะคะ พอเปิดเข้ามาเท่านั้นแหละ โอ้โห อยากลองเล่นทันทีเลยนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ เพื่อนว่าสมายแตกเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราสุ่มแจกเครดิตฟรี ห้ารางวัลไม่ต้องทำตามกติกาใดๆนะ แค่คอมเมนต์เข้ามานะว่าสมายแตกไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ โอ้โห ยอดรวมทั้งหมดนะคะ ที่ได้เข้าฟีเจอร์ free spin ทั้งหมดนะเพื่อน โอ้โห สองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า บาทเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็รวมทั้งหมดเป็น สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หัก เอ่อ ทุนของเราออกไปประมาณพันกว่าบาทเนาะ ก็ได้มาถึง สองพัน กว่าบาทเลยนะเพื่อนๆ ใครที่อยากจะมาลองเล่นเกม Ghost House นะคะ ก็สามารถไปเล่นกันได้นะคะ ที่ค่ายของ PGSLOT เนาะ แต่สมายก็ไม่ขอแนะนำให้น้องๆมาเล่นตามนะจ๊ะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดซับให้สมายด้วยนะคะ บ๊ายบาย